สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวม้าจิ๋วนะครับผม มันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยผมนี่ม้าจิ๋วนะครับผม เป็นไงนี่มีสองตัวมีม้าสีดำกับม้าสีน้ำตาลนะครับผม เป็นไง ม้าจิ๋วนะครับผม มีสองตัว เป็นไง ม้าจิ๋ว มีอยู่สองตัวเองทุกคน เป็นไง ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ